ในกลุ่มเขาอะสุดยอดได้นะ
สุดยอด
ยิ่งลำปางไปซ้ำก็อ้อมละ อ่า ชิบหายแล้วเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรายังสูงนี่ล่ะ เราเบอร์อยู่นะ เบอร์ เปลี่ยนได้สุดยอดเลยเพื่อนนะ
ชิบหายแล้ว เฮ้ยเอาละ เฮ้ย
เอาละ สั่ง
ว่า แม่ชูสักคำโอ้ บุรีนะ
ได้หนู
ตอนนี้ขณะนี้ลง YouTube นะครับ ประมาณร้อยล้านวิว ไม่ยังอ่ะไม่ยังอ่ะ ไม่ยังอ่ะสั้น เอาละ หายแล้ว
บอกเลยหายไปมา หายไปเลย โอ้ละหายไป นี่จะหายตลอดนี่สต็อปละ
หายไห หายไห
ไม่แผลเต้นละ
อ้าว
พอละ
เต้นละ
อ้าว
แต่ชอบม่วนนะเราแต่ เขาทายอยู่เนี่ย
หายไห
หายเมียกับมันหายอยู่
หน้าแบบนี่
มันหายไว้อยู่เนี่ย
ทำไมเอา
เอาไปต่อ
เออ หายไห
เยอะเชอะเชอะ เชอะ เชอะ
บุญกลุ่ม
เชอะ อ่ะ
บุญล่ะ
อ่ะ
แม่นี่
ครับครับผมเก็บไว้เถอะผมเก็บไว้เถอะ
โอ้มันจะหายไปได้
ผมไปแล้วผมเก็บไว้เถอะ
ที่เขาแล้ว
เออไอ้เก็บไว้เถอะ
เอาลิ
เก็บเลยเก็บเลยไอ้เก็บไว้เถอะ ไอ้เก็บไว้เถอะ
เนี่ย เดี๋ยวมันมอบ
ไอ้ให้รับผิดชอบเองเออ ไอ้ให้ไปสอบ
จ้าจ้าเชื่อ
เต้นเต้น ไอ้ก็ให้ไปสอบเนี่ยกันเนี่ย
เฮ้ยไว้หันมา
ฮะ
มาแค่ไว้หน่อย
ก็เลยไปเต้นลูก
มา มาเต้นเดี๋ยวผมเต้นไปเถอะ
เออ
โอเคอ่ะมา อันนี้อยู่ที่ผมอ่ะ
เอามาไว้นี่
อันนี้อยู่ที่ผมเต้นเลยเดี๋ยวหัว
เออ
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยสนุกสนาน
สอบก่อนนี่นะ
มาลุก ตัวกัน
ได้อยากมา
โอเคอ่ะ
แล้ว
จะเอาจากท่าไหนก็ได้หมดอ่ะ
เออ
เอาขวดดินก็ได้ขวดดินขวดดินกันเลย
เที่ยวเลย
เปลี่ยนไทยไว้เลยโอ้โห
เออไอ้มันย่างเหีย
มันถ่ายไว้ มันถ่ายไว้
ว้าย